อันลูก
สี่เดือนครับ อันใดครับ
เหลือจักตัวอยู่คอกนี่นอกนี่
พอข้างนอกบ่
อ่ะ
เหลือแม่พันธุ์อยู่สามตัว
บ่
แม่นครับ
แต่ว่าซุ่มน้อยบ่มีแม่นบ่
ซุมน้อยบ่มีแล้วครับ ขายเบิดแล้ว ซุมขุนเหลือแต่แม่พันธุ์ล่ะจ่งไว้
นี่ละซุ่มที่แม่เอามาเอามารุ่นซุ่มตัวขายออกไปอีกเด้นี่ซุ่มนี่
อ๋อ ตัวใหญ่นี่ล่ะแม่
เอาซุ่มออกนี่แฮงใหญ่นี่ซุ่มคอกติดกันนี่เอามาพร้อมกันเลย มื้อเดียวกัน เอามามื้อเดียวกันแต่ว่าบัดนี้เขาเอาไปคอกใหญ่คอกมันให้ตัวเขาตัวใหญ่ซุ่มแม่ว่านบ่ทันได้ใหญ่แม่เลยบ่ทันให้
อืม มันก็ใหญ่เติบอยู่เดะ
ว่ามันใหญ่กว่านี้ก็แน่ซั่นดอก แต่นี่แม่ยังว่ามันบ่ใหญ่ <laughs> หลายอยู่ คันเฮาเลี้ยงหมูอั่นได้อาบน้ำได้เล่นน้ำมันมันมันใหญ่ไว
ใหญ่อยู่เดะ บ่ครับ
อ้อคันเฮาเลี้ยงหมูขุนหมูอันนั้นมันเครียดตั่ว
มันอาบน้ำแล้วมันใหญ่ไวเนาะ
หมูหลุมเพิ่นหมูนั่นเหม็นขี้
อืม
แกบหั่น ผมว่าเลี้ยงอันหมูก็อ่อนกว่าโตซุมเคยโตขายออกไปเด้นี่เพราะว่าตอนนั้นโตมาว่าเดือนกว่าแล้วเนาะของแม่ยัง ฮอดบ่พอเดือนเอามา
อืม อันนี้รวมกับบ่
เอามาพร้อมๆกัน
มันก็สิบ่สี่เดือนบ่ครับนี่
เอามาวางไว้ให้แล้วเด้
สี่เดือน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแม่
ออกมา
อันนี้ฉีดยาไปจัก ไอ้ จักเข็มแล้วครับนี่
โอ้ ฉีดจนคอช้ำจ้ะ
เร่งคลอด
จนบ่นับแล้ว
บ่
จนบ่ได้นับเข็มแล้ว ฉีดดู๋หลาย
มึงห้อยฉีดยา
มัน ที่แรกแรกจับเบิ่งลูกมันยังดิ้นอยู่เดะ บัดนี้พอมื้อนั้นมันอั่นคือจั่งเป็นน้ำเหลืองออกน่ะแหม บัดนี้เพิ่นเลยว่าให้ฉีดโลด ฉีดยาอิหยังบุเพิ่นเอามาให้ใส่เข็มมาให้นะ ว่าซีซีละห้าร้อยเลยฉีด ฉีดบัดนี้เซาดิ้นเลย บัดนี้อีกห้าหกมื้อมันก็ออกเลย ท้องออก บ่เห็นมันดิ้น
โอ
ก็คิดว่าน่าจะตายเบิดท้องแล้วล่ะ
้
ลูกตายก็บ่ว่าแม่ตายนี่ โอ้
เสียดายเนาะ บ่ได้แล้วนะ
แต่บ่กินข้าวมาหว่างสิบมื้อแล้ว แต่ว่าฉีดแต่ยาบำรุงเอา
บ่กินสิบมื้อแล้วติ
ให้กินหยังบ่กินเลย
บ่น่าสิเป็นจั่งซี้ซุแม่ดอก
เสียดาย
อันนี้ผสมตั้งช่วงอายุจักปีจักเดือนเนาะ หกเดือนบ่ครับ
หกบ่ ถ้าหนูจำบ่ผิดหว่างหกเดือนนี่ล่ะ
เบิ่งโตแม่มันยังทรงน้อยน้อยอยู่นะ
มันเร็วเนาะ สมเร็วโพด
จริงจริง จริงจริงเขาว่าให้ผสมช่วงเจ็ดเดือนครึ่งกับแปดเดือนนะ มันจะ มันจะดี
บัดนี้มันมาอีกเจ้าหนึ่ง ห้าเดือนนี่พอดีสมว่าซั้น อันนี้ว่าหกเดือนแล้วยังว่าเร็วอยู่ มันก็หลายคนเนาะ เพิ่นก็โทรถามหลายคนจั่งซี้นะ ผู้เฮ็ดแม่พันธุ์ที่ว่าเอา
อืม
เอาลูกมาให้เพิ่นก็พอดีแล้วพอดีแล้ว เพิ่นก็เอาหมูเพิ่นมาทับเลยจั่งซี้นะ
เบิ่งหมูขุนต่อครับผม เบิ่งหมูขุนก่อน ฟาร์มของป๋าเสฮะ ตัวดำเมี่ยมเลยตัวนี้ คือสิได้พอมึงแรงเนาะดูล็อกนี่ อันนี้เพิ่นว่า เป็นแลนเลือดร้อย แลนเลือดร้อย แม่นบ่ ทรงยาวบ่ แลนเลือดร้อยอายุ ห้าหกเดือน เบิ่งทางนี้ หมูเล็กลงสิบห้ากุมภาสิบสี่ตัว สิบห้ากุมภา อันนี้มีนาว่าเดือนหนึ่งแล้ว จะสองเดือนแล้วตัวนี้ เดือนหนึ่งกว่า หมูหน่อย คือทรง หน่อยๆครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัวเพิ่นลงสิบสี่ตัว เพิ่นลงสิบสี่ตัวอยู่นี่เจ็ดตัวฮะ ลงพร้อมกันสิบสี่ตัว เป็นหมูฟาร์ม อืม หมูฟาร์ม หมูฟาร์มหน้าแหลมๆ มาเบิ่งฟาร์มเพิ่นครับมื้อนี้ ฟาร์มเพิ่น เพิ่น เพิ่นว่าไอ้มีหมูแม่ แม่พันธุ์ มันนอนป่วยมา มันท้องมันนอนป่วยมาเป็นสิบสิบมื้อแล้ว เป็นสิบมื้อแล้ว บ่ลุก ลุกบ่กินอาหาร แล้วบัดนี้เพิ่นเมื่อวานเนี่ยมัน ออกลูก มันไอ้แท้งลูกไหมครับ มันแท้งลูก ออก สองตัว เพิ่นฉีดยาเร่งคลอด ตอนนี้ก็ยังบ่ทันออก แม่มันน่ะนะ ตาลิโตนแรง เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่มัน นอนป่วย ลูกมันแท้งออกมาสองตัวแล้ว อืม